สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันที่สนามยิงปืนครูสนามยิงปืนหนองกระจงนะครับ วันนี้ก็ผมก็พาเจ้า Mossberg เอ็ม วี พี นะครับ เป็น สาวคู่ใจคนเก่านะครับ มาคู่กับกล้องตัวใหม่เลยของ Element นะครับ เป็น Element รุ่น Helix นะครับ เป็น HDLR นะครับ สองถึงสิบหกคูณห้าสิบ ครับ กล้องตัวนี้ต้องบอกว่าทาง Element เนี่ยออกแบบเนี่ยครับ เป็นกล้องที่ผมว่า สวนกระแสนะครับ ในขณะที่ทุกคนเนี่ยไป ในกล้องที่เป็นลักษณะของเรียกว่าเส้นเล็งแบบ first focal plane หมดนะครับ จริงๆ Element ก็ออกกล้องมาเนี่ยทุกรุ่นเนี่ยก็เป็น first focal plane หมดเลยนะครับ แต่ตัว HDLR เนี่ยออกมาเป็น second focal plane ครับ เพราะว่าพูดจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับ นักยิงปืนนะครับที่ไม่ได้ยิงปืนหลายระยะ เนี่ย การใช้กล้อง second focal plane เนี่ยจริงๆก็เป็นอะไรที่สะดวกครับ เราไม่ว่าเราจะปรับอัตราขยายให้ลดลงน้อยๆนะครับ หรือมากก็ตามเนี่ยเราก็จะเห็นกากบาทเส้นเล็งชัดเจน ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูใน footage ที่ผมยิงนะครับ วันนี้ก็ เพื่อเป็นการ ให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ เราก็เอาเจ้า Trigger Cam เนี่ยติดมา แล้วผมก็บันทึก วิดีโอนะครับ บันทึกคลิปในการที่ยิงเก็บกลุ่มนะครับ แล้วก็ยิง เป้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราขยายที่ สอง เท่าหรือ สิบหก เท่านะครับ ข้อดีของเจ้ากล้องตัว Helix HDLR ตัวนี้ก็คือเลนส์ใสครับ ต้องบอกเลยในสนนราคาถ้าเท่ากันเนี่ย ผมว่าเลนส์ตัวนี้นี่กล้าท้าครับ เลนส์ใสเลยนะครับ แล้วก็อัตราขยายเนี่ยปรับได้กว้างมากก็คือตั้งแต่ สอง เท่าถึง สิบหก เท่า มันเวลาเราปรับ สอง เท่าเราจะเห็น field of view ที่กว้างมากเลยนะครับ ในการตรวจการถ้า ถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าไม่ได้ยิงเป็นพาดขาทรายนะตั้งแต่ ต้องนั่งยิงยืนยิงหรือใช้วิธีพาดปืนกับ barricade อื่นๆนะครับ ผมว่าอัตราขยายต่ำๆเนี่ยก็ทำให้เราเล็งง่ายครับ ไม่วูบวาบนะครับ หรือว่าถ้าจะใส่ขาทรายจะยิง เอา เรียกว่าเก็บแต้มนะครับ ก็เราก็ปรับเป็น สิบหก เท่านะครับ ก็ ใช้งานได้ดีนะครับผม แล้วก็เส้นเล็งก็เป็นเส้นเล็งแบบเป็นกากบาทแบบ M แรด นะครับ ก็มีเส้นขีด M แรด แต่ว่าไม่มีไม่ใช่เส้นเล็งแบบคริสต์มาสมัน ดูก็ไม่เกะกะเลยนะครับ แล้วก็มีไฟในเส้นเล็งมาด้วยนะครับผม ก็แต่กลางวันนี้ไม่ได้เปิด เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดไฟในเส้นเล็งแล้วทำ footage ให้ดูอีกทีว่ามันเป็นไงนะครับ จะได้เห็นกันชัดเจนนะครับ ก็ จุดเด่นอันนึงนะครับที่ผมชอบสำหรับเจ้า Helix HDLR ตัวนี้ก็คือ เขาตั้งใจออกแบบนะครับให้ปรับซ้ายขวาเนี่ย ก็มีฝาปิดได้นะครับอย่างอย่างผมเนี่ยผมไม่ชอบปรับลมนะครับก็คือผมตั้งศูนย์ได้ผมก็จะผมก็จะปิดตัวนี้เวลาชดเชยผมจะใช้วิธีเล็งเผื่อเอาแต่ว่าถ้าอยากจะบางคนอยากจะปรับเราก็เปิดตัวนี้ออกนะครับ ออกแล้วก็จะมีตัวปิดเกลียวใส่ให้นะครับก็เท่ากับว่าตัวนี้เราก็ปรับได้ซ้ายขวาเหมือนปกตินะครับแต่ว่าปุ่มก็จะไม่ได้ยื่นยื่นออกนะครับเป็นปุ่มเรียบๆเหมือนกันขณะที่บนล่างนี่ก็คือปรับได้เป็นลักษณะของ ปุ่ม tactical นะครับแล้วก็ตั้ง zero stop ได้นะครับผม ก็ กล้องก็ท่อ สามสิบ นิ้วครับก็ผมว่า คุณภาพของ Helix ก็ตัวเลนส์ก็รับประกันอยู่แล้วเรื่องเลนส์เรื่องความทนทานนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าพอติดแล้วเนี่ยผล การยิงจะเป็นยังไงนะครับผม ตามดูครับ ครับก็มาดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ของเจ้า Mossberg เอ็ม วี พี นะครับ ห้าจุดห้าหก แล้วก็ กับกล้อง Element นะครับ Helix สองถึงสิบหกคูณห้าสิบ HDLR นะครับ ก็ผมก็ทำการตั้งศูนย์ก่อนนะครับก็ตั้งศูนย์อยู่แถวนี้นะครับใช้กระสุนสนามตั้งศูนย์สามนัดพอได้กลุ่มเสร็จเนี่ยผมก็เริ่มทำการเก็บกลุ่มนะครับก็ คราวนี้ใช้ลูกเป็น Tight Arm ห้าสิบสอง เกรนนะครับ นัดแรกเข้าตรงนี้นะครับก็ปรับ ปรับชดเชยเข้ามาหน่อยพยายามให้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เก็บกลุ่มกระสุนสามนัดนะครับก็ได้อยู่แถวนี้ครับผมก็ กลุ่มก็ประมาณยังอยู่ในหนึ่งนิ้วนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในหนึ่ง เอ็ม โอ เอ นะครับ น่าเสียดายนะครับที่ footage ที่ตอนแรกผมเก็บ footage ตอนที่เก็บกลุ่มกระสุนด้วยบังเอิญว่ากล้อง <laughs> Digicam เมมมันเต็มนะครับมันเก็บไม่ได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูใหม่นะครับผมนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าในแง่ของกล้องเนี่ยคือผมว่าเลนส์ ใสดีเลยครับ เลนเลนดีเลยครับในราคาเท่านี้ผมว่าแจ๋วเลยแล้วก็ถ้า อยากไม่อยากยิงแบบเห็นเป้าชัดนะครับปรับเหลือแบบว่า อัตราขยายน้อยๆนะครับเราก็ยังเห็นเส้นเล็งชัดนะครับเพราะมันเป็น second focal plane นะครับแล้วก็ยิงง่ายครับเวลาปรับสองเท่านี่field view กว้างมากนะครับเห็นทั่วสนามเลยเดี๋ยวบันทึก footage ผ่าน Trigger Cam เอาลงให้ดูกันครับผมก็ถ้าใครอยากได้นะครับกล้องสวนกระแสนะครับคนอื่นเขาทำ first focal plane กันหมดนะครับอันนี้ Element ออกมาเป็น second focal plane เอาใจ นักยิงสายปั้นนะครับก็ เข้ามาลองชมกันครับผม เจ้า Element Helix สองถึงสิบหกคูณห้าสิบ HDLR ครับผม